คิดก้าวไกลไปกับวว ตอนหมูย่างเมืองตรัง ดังไปไกล อร่อยได้ทั่วโลก
เดี๋ยวถามก่อนทำไม ผมมาในเช้าอย่างพี่
เช้ายัง
มันตี 4:30นี่พี่เลย
หิวปะเนี่ยหิวกันไหมเนี่ยเดินทางมาไกลหิวปะเนี่ย
ก็หิวอยู่
อยากกินของอร่อยต้องมากินตอนเช้า
เหรอ
ใช่
เอาห้องหน้าตลาดเนี่ย
ถูกครับ ของดีเมืองตรังอะไร
เงาะ
เงาะเมืองตรังไม่มี
อะไร
อ้าวนี่ผู้รู้
ข้าวตรังหน้าตั้ง
โอ้โหข้าวตรังไม่รอเรือชัดเจน
เอา ชัดเจน
ไม่มี
เอาเหรอ
ของจริงมันต้องหมูย่างเมืองตรังครับ อยากกินป่ะ
อยากกิน
อยากกินป่ะหิว
จริง
เดี๋ยวพี่พาไปหาร้านอร่อยๆกินกันในตลาด
จริงเหรอ
แถวนี้เหรอ ใช่ไปไหมโอเคไปเลย
ไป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 ดูละ
ตามพี่มา สวัสดีครับโก
ครับผมครับผม
นี่ไงหมูย่างเมืองตรังของแท้ ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
420 บาทนะ
420 420ขอชิมก่อนได้ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหใจดีด้วยครับเอาครับ คนละชิ้นครับเอาหนังไปด้วยนะครับของจริงน่ะ อ่ะ ครับ
อร่อยอ่ะ ขอวิชาหน่อยครับผม
ขอวิชา
ขอวิชาขอ
อะไร
เดี๋ยว
ตูด
ให้ชิมดูก่อน
ไปชิมก่อนให้อิ่มแล้วกูจะพาไปดู
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปชิมกัน
ครับ
นะครับ
เรานำทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัดตรัง เพื่อมาดูกรรมวิธีการผลิต หมูย่างต้นตำรับอันขึ้นชื่อ ในเรื่องของรสชาติ ความกรอบ อร่อย และสดใหม่ เคล็ดลับในการหมักหมูทั้งตัว อยู่ที่เครื่องปรุงและเครื่องเทศ รวมถึงเวลาในการหมัก ซึ่งเริ่มหมักตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นของทุกวัน
ครับหลังจากเราหมักเสร็จแล้ว ก็อีก6 ชั่วโมง
อีก6 ชั่วโมงอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว ค่อยมาดูกันว่าวิธีการย่างกันยังไงเป็นเตาย่างหมูนะครับคือตอนนี้เรายังไม่ได้ก่อไฟนะครับมันเราแค่มันเป็นเตาที่เรา ต้อง warm ไว้ก่อนถ้าหากว่าไม่ warm เรามาถึงเผา ความร้อนทีเดียวเตาจะแตกแล้วก็ความร้อนยังไม่พอแล้วก็เราเวลาเราย่างเราเอาไม้ฟืนใส่ ครับ ไม้ฟืนนะไม้ฟืนที่เป็นไม้ยางพารานี่ครับ
ครับ
ครับคือ หมูย่างตรัง ไม้ฟืนที่ใช้นะครับวัดไอเชื้อเพลิงนะมันต้องใช้ไม้ยางพารานะครับ
ไม้ยางพารา
อ๋อยางพาราด้วย
ครับ ครับ
ไม้ยางพารา
ไม้ยางพาราหากว่าเป็นไม้อื่นมันจะไม่หอมครับ
วิธีการอบหมูให้ได้ความกรอบนั้นจำเป็นต้องใช้ไม้ยางพารา ซึ่งหาได้จากท้องถิ่นของทางภาคใต้นำมาเป็นเชื้อเพลิง การอบหมูในแต่ละครั้งจะใช้วิธีการห่อฟอยล์หมูทั้งตัวนำมาย่างในเตาเผาความร้อนสูง ซึ่งใช้เวลาในการย่างประมาณ 4 ชั่วโมง และจำเป็นต้องย่างหมู 2 ครั้งขึ้นไป สำหรับการย่างหมูในครั้งที่ 1 นั้นนำหมูที่ลงไปย่างแล้วขึ้นมาทุบหนังหมูเพื่อให้น้ำมันของหมูออก หลังจากนั้นนำหมูลงไปย่างต่อให้ครบภายใน 4 ชั่วโมงที่เหลือ
ตอนแรก ผมก็ทำงานประจำอยู่ก่อนแล้วก็พอดี ออกจากงานแล้วก็ กลับมาอยู่บ้านเพื่อนของเตี่ยเขาทำหมูย่างอยู่แล้วก็เลยแนะนำให้ทำหมูย่าง ย่างมาก็เริ่มตั้งแต่ปี 2540 ครับ ก็ประมาณ17 ปีแล้ว การตลาดมากกว่าครับเพราะว่าด้านวัตถุดิบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราสั่งจากฟาร์มอะไรได้ตอนนี้ที่มีปัญหาคือ ลูกค้าที่เข้ามาจากต่างจังหวัดน้อยลงเพราะว่าอันปัญหาด้านการเมืองมั่งอะไรมั่งครับ ต่อไปก็คงจะต้อง มีการส่งไปขายทั่วประเทศนะครับเป็นหมูย่างแช่แข็งนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะสามารถจะส่งไปได้ ทั่วประเทศนะครับ เราจะร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยนะครับรับส่งถึงบ้านของผู้บริโภคเลยครับ เข้ามา ทำการวิจัยเกี่ยวกับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับต้องการให้หมูย่างที่จะ ส่งไปขายได้ให้มันไกลขึ้นครับแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยวิจัยกันทางด้านการตลาดให้เราด้วยครับขอขอบคุณวว.ด้วยนะครับที่ได้มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำให้เรา สามารถที่จะ ส่งสินค้าได้ไกลขึ้น